เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราทำคลิปทุกครั้งในการไปพัทยาของเรา ฝนตกทุกครั้งครับ แล้วก็ที่นี่สรุปว่า เป็น ลูกค้าของ 100KG เหมือนกันอ่ะถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะถ้าใครมากันเป็นแบบครอบครัวนะฮะจะเป็นแนว modern นะครับอยู่กันแบบพร้อมสรรพได้เลยคุณทุกที่จะเน้นให้มีนะฮะอ่างจากุซี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
ยานาจิ และน้าของหนูเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนเจ้าอ้วน
วันนี้เราจะไปไหนคะไปไหนคะ
ไปเที่ยว
เที่ยวไหนคะ
พัทยา
ผู้ร่วมทริปของเราก็มีนี่นะคะป้าปูพี่เลี้ยงของมาวิน มีพี่ต๊อกแป๊กนะคะลูกสาวป้าปูแล้วก็มีเอามาพี่เอามาเป็นใครคะไอวา
เป็นนั้นนี่ของหนู
โอ้ เราจะเดินทางกันกี่ชั่วโมงคะ
ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดประมาณ2ชั่วโมงครับนะเรานัดที่พักไว้บ่าย 2หวังว่า ฝนคงไม่ตกนะป้าปู
ฝนจะตกไหมมาวิน ฝนจะตกไหมลูก
ไม่ตก
ฮะ
เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราทำคลิปทุกครั้งในการไปพัทยาของเรา ฝนตกทุกครั้งครับ วันนี้เราจะมาดูว่าอาถรรพ์นี้จะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะฮะสำหรับคลิปที่พัทยาของเรานะครับ
นี่คือเด็กตื่นเต้นนะคะที่ได้ไปเที่ยวนี่
ตื่นเต้นมากเพราะว่าชอบไปเที่ยว
เอวาล่ะ ไม่ชอบเหรอ
So fists were flying till Lizzie came that night. I'm pretty sure it's the doors when they threw me on the floor.
นี่ฮะตอนนี้ครับเรากำลังแวะนะฮะทานซื้ออาหารเข้าที่พักนะฮะตอนนี้เราอยู่ตรงพัทยาเหนือนะครับดูความสวยงาม แล้วคนเงียบมาก ตอนนี้นี่เมนูอาหารมีได้อะไรไปบ้างแล้วครับ
โหยำเพียบเลยค่ะโหยำเพียบเลยค่ะคอหมูย่างยำกุ้งเผา ปูนึ่ง
เยอะเลย นี่แต่ที่แน่ๆเดี๋ยวเราต้องเข้าเซเว่นนะป้าอาเต้เราต้องเข้าเซเว่นนะเพราะว่า at night ของเรานะอาเต้ใช่ไหมอาเต้ I know นะ
อะไรเนี่ยบอกหน่อยเร็วหนูกินอะไรคะ
เราเธอถึงได้งามแสนงามงามล้ำเกินคน
อาทิตย์อะไรอยู่ตรงนั้น
แน่
ไงที่หนูไปจับกันไง
มองด้วยสายตาอะไรอยากกินใช่ไหมล่ะ อะไรคะอาเต้
อร่อย
อร่อยใช่ไหมเนี่ยเต้ลอง test ที่มันมีพริกดิอร่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปได้มาหลอกกันให้ยากเลย
ไม่เผ็ด sweet อาเต้ not spicy เลยนะ
ไม่เผ็ดอย่าไปแกล้ง
ไม่จริงเต้กินได้ถ้าส้มตำเต้กินได้
เอาให้หมดไหมพี่เขาถาม
เดี๋ยว
ซื้อแบบไปย่างที่บ้านไหมล่ะแต่
เดี๋ยวเอาอย่างนี้
ยกไปด้วยไปย่างที่บ้าน
เราไม่มีที่ย่างพี่มายเรามีแต่
ไม่อร่อยพี่เขาทำหรอก
ก็ใส่เหล็กย่างไงใส่เหล็ก
ให้ติ๊บพี่เขาไปดีกว่าแล้วก็เลิกกันให้ติ๊บพี่เขาไปดีกว่าแล้วก็เลิกกัน
ครับ
เรามาดูมีสายเปย์กันนะคะทุกคน นี่ครับ ครับผม ครับ กินไม่ไหวจริงๆเต็มรถแล้ว
มาวินรถกันใหญ่นู่นนู่นนู่น
บางอย่างเราไม่ได้อยากกินนะแต่เราซื้อเขาเพราะเราสงสารเขา เราเลยให้ตังค์เขาไปเถอะ ไม่ต้องเอาของ
ดูนั่นสิคะมันก็มีว่าว
พี่แต๊กอะ
ด้วย
นู่นพี่แต๊กชอบไอ้ตัวที่มันเป็นนกไฟอะ
จริงแต๊กสวย สวยจริง เป็นอะไร เสื้อเปียกเหรอ ครับเป็นอะไรทำไมร้องทำไม ร้องแกล้งค่ะทุกคน ร้องแกล้งแกล้งรู้นะแกล้งรู้นะ
A few moments later.
แล้วนะฮะเราก็มาถึงที่พักกันแล้ววันนี้ครับกับข้าวนะฮะก็สั่งกัน
ที่สั่งมาจากทะเลไง
นะครับกับข้าวที่นี้สั่งมาจากทะเลนะครับพี่แต๊ก
เปิดยังไง
อ้าว พี่แต๊กถามพี่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน้องก็ไม่รู้เหมือนกันน้อง
ก็ไม่รู้เหมือนกันน้อง
Yeah, boy.
มาเดี๋ยวจะพาชมห้องนะครับนี่บันไดก็ จะไม่มีราวจับนะฮะแล้วก็ที่นี่สรุปว่า เป็น ลูกค้าของ 100kg เหมือนกันอ่ะนี่เป็นห้องนอนนะฮะเดินขึ้นมาปุ๊บเป็น2เตียงนอนแต่ห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำครับ ไปห้องต่อไปกันต่อ ที่นี่มีทั้งหมด3ชั้นนะครับ แตน แตนแตน ห้องนี้เดินเข้ามาถึงก็เจออ่างเลยจ้า ขอโทษชักโครกไม่ธรรมดานะจ๊ะดูครับเป็นแบบดิจิตอลเลยนะฮะดิจิตอลเลย
โตเลย
เจ๋งเจ๋งเจ๋งมากเลย โอ้มีอีกยังมีอีกไม่พอเท่านั้นคุณ นี่ไฮเทคมากดูแค่กระจกอะไรมีตัวเลขด้วยพี่เจ๋งอะพี่เจ๋งอะ
พี่เจ๋งอะ
ซึ่งเราจะไม่ค่อยได้เจอครับในบ้านพักเท่าไหร่นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องต่อไปกันต่อห้องนี้มีจากอ่างจากุซี่อีกแล้วนะฮะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะถ้าใครมากันเป็นแบบครอบครัวนะฮะจะเป็นแนว modern นะครับอยู่กันแบบพร้อมสรรพได้เลยคุณทุกที่จะเน้นให้มีนะฮะอ่างจากุซี่อ่างจากุซี่
อ่างจากุซี่
ไม่เคย ไม่เคยเลย
แต่ว่าข้อเสียบ้านหลังนี้ก็คือเขาจะไม่มีขั้นของบันไดพนักบันไดอะถ้าเด็กน้อยอาจจะลำบากนิดนึงนะฮะและสำหรับใครคนเมานะบอกเลยว่าลำบากนิดนึงเลยจ้ะคือด้วยความที่ดีเป็นคนไม่ดื่มไงฮะ
อาเต้เราต้องเข้าเซเว่นนะเพราะว่า at night ของเรานะอาเต้
ว่า at night ของเรานะอาเต้
คือด้วยความที่ดีเป็นคนไม่ดื่มไงฮะคือด้วยความที่ดีเป็นคนไม่ดื่มไงฮะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกิจกรรมต่อไปกันนะฮะว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อบ้างนะฮะแต่วันนี้ตอนนี้ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนเดี๋ยวมานะจ๊ะ
อุ้ยน้องหลับวินปลุกน้องให้หน่อย
อุ้ย
วินไม่เอาลูกเดี๋ยวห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 ก
อย่าแอบกินนะ
ไหนไหนวินจะช่วยปลุกให้ไหม
วิน
ไม่สนใจเลยนะเต้า เต้าปลุกน้องให้หน่อยครับไปเร็วบอกเราจะไปเที่ยวที่อื่นต่อแล้วบอกน้องเร็ว วินจ๋าวินบอกน้องให้หน่อยปลุกน้องให้หน่อยบอกน้องหน่อยบอกน้องหน่อยเดี๋ยวบอกน้องว่าไงไหนเอวา present ที่นี่หน่อยรีวิวที่นี่หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างที่นี่หนูชอบหรือเปล่ารีวิวหน่อยค่ะ
ชาชาชา
มันเป็นยังไงคะที่นี่มีอะไรดีบ้างคะทั้งหน้าเลย
มีจากว่ายน้ำ
มีสระว่ายน้ำแล้วมีอะไรอีกเอ่ย
แล้วก็มีของเล่นจากไอ้เนี่ย
ตัวนั้นเขาเรียกอะไรคะ
มาวาง
แล้วมีไงอีกคะ อ้าวหนูรีวิวต่อเร็วโหงอนแล้วนะไม่มีใครคุยกับมามีเลย
ไม่มีใครคุยกับหม่ามี้เลย
แล้วก่อนชี้ให้หนูดูการ์ตูน
อ่ะยิ้มยิ้มหวานหวานแล้วก็ bye bye ให้มามีก่อนอ่ะมาวินยิ้มหวานหวานแล้ว bye bye
君の虜になってしまえばきっと。
อ่ะ bye bye ด้วย เดี๋ยวว่าไม่ bye bye มามีเลย
บ๊ายบาย
ทำมือยังไง bye bye
บ๊ายบาย